สวัสดีค่ะ
ผมนายปวิพล นาคไพบูลย์ ชั้น 4/11 เลขที่ 1
ผมนายธนพงษ์ เสรีพรชัย ม.4/11 เลขที่ 6 ครับ
หนูนางสาวนันทพัฒน์ เศรษฐกุล เลขที่ 18
หนูนางสาวทิตา วงศ์เสน่ห์ เลขที่ 21
นางสาววราพร แม่แกง เลขที่ 22
นางสาว yw_supansa สอนใจ เลขที่ 23 ค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอในหัวข้อการซื้อขายนะคะ หัวข้อของการนำเสนอนะคะ 1. หลักเกณฑ์ในการทำสัญญาซื้อขาย 2. วิธีในการทำสัญญาซื้อขาย 3. สาระสำคัญของสัญญาซื้อขาย 4. หน้าที่และความรับผิดชอบของผู้ขาย 5. อายุความในการฟ้องร้องค่ะ หลักเกณฑ์ในการทำสัญญาซื้อขายนะคะ 1. คู่สัญญาต้องมีคุณสมบัติเป็นผู้ซื้อและผู้ขายที่บรรลุนิติภาวะ ก็คืออายุ 20 ปีขึ้นไปค่ะ 2. เจตนาตกลงกันจริง ผู้ขายต้องตั้งใจขาย ผู้ซื้อต้องตั้งใจซื้อ และแสดงเจตนาชัดเจน 3. เป้าหมายถูกต้องตามกฎหมาย ผู้ซื้อหวังได้กรรมสิทธิ์ ผู้ขายหวังได้รับเงิน ต้องไม่ขัดต่อกฎหมายหรือศีลธรรม 4. ต้องมีการโอนกรรมสิทธิ์ ถึงแม้ยังไม่ส่งมอบของกรรมสิทธิ์ก็โอนตามกฎหมายได้ 5. ผู้ซื้อต้องตกลงจะชำระราคา เพียงแค่ตกลงว่าจะจ่ายเงินก็เพียงพอ ไม่จำเป็นต้องจ่ายทันที
วิธีในการทำสัญญาซื้อขาย วิธีในการทำสัญญาซื้อขาย วิธีทั่วไปนะคะ ผู้ซื้อและผู้ขายแสดงเจตนาซื้อขายทรัพย์สิน อาจทำด้วยวาจา เป็นลายลักษณ์อักษร หรือวิธีอื่น ใช้กับอสังหาริมทรัพย์ทั่วไป เช่น โทรศัพท์ เสื้อผ้า รถจักรยานยนต์ และหลาย ๆ อย่างค่ะ กรรมสิทธิ์โอนทันที เมื่อมีการตกลงสัญญา ทำให้เกิดหนี้ที่ผู้ซื้อและผู้ขายต้องชำระซึ่งกัน และวิธีเฉพาะต้องทำเป็นหนังสือและต้องจดทะเบียนต่อเจ้าหน้าที่ ถ้าไม่ทำตามสัญญาจะเป็นโมฆะ ไม่มีผลตามกฎหมายนะคะ
อสังหาริมทรัพย์ ทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้ เช่น ที่ดิน บ้าน ตึก อาคาร สิทธิในที่ดิน เช่น ค่าจำยอม สิทธิอาศัย สิทธิเหนือพื้นดิน สิทธิจำนอง อสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษ เช่น เรือขนาดใหญ่ สัตว์พาหนะ
สาระสำคัญของสัญญาซื้อขาย คือข้อยกเว้นในกรณีซื้อเงินผ่อน ผู้ซื้อและผู้ขายอาจตกลงกันว่าให้โอนกรรมสิทธิ์เมื่อผ่อนครบ ผู้ซื้อมักได้ทรัพย์สินไปใช้ก่อนแล้วจ่ายทีหลัง ราคามักแพงเพราะรวมดอกเบี้ย หน้าที่และความรับผิดชอบ ของผู้ขาย การชำระราคาทรัพย์สินแล้วแต่ตกลงกันระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายแบ่งออกเป็นสามแบบ เงินสดหรือจ่ายเงินทันที เงินเชื่อ หรือจ่ายครั้งเดียวในภายหลัง เงินผ่อนหรือจ่ายเป็นงวดๆตามระยะเวลา
อายุความในการฟ้องร้อง 1. กรณีส่งของมากหรือน้อยเกินไป ผู้ซื้อต้องฟ้องภายใน 1 ปี นับตั้งแต่วันที่ส่งมอบทรัพย์สิน 2. กรณีส่งของชำรุดบกพร่อง ผู้ซื้อต้องฟ้องภายใน 1 ปี นับตั้งแต่วันที่พบเห็นความชำรุดบกพร่อง เช่น ถ้าพบหลอดภาพโทรทัศน์เสียในวันที่ 20 เมษา ต้องฟ้องภายในวันที่ 20 เมษา 2537 หมายเหตุ การต่อว่าหรือเรียกร้องค่าเสียหายเฉยๆ ไม่ถือเป็นการฟ้องคดี
กรณีมีการร้องสิทธิ์นะครับ ถูกฟ้องร้องหรือถูกบังคับโดยบุคคลภายนอก ผู้ซื้อต้องฟ้องภายใน 3 เดือนนับตั้งแต่วันที่คดีเดิมถึงที่สุด หรือวันที่มีข้อตกลงยอมความ หรือวันที่ผู้ซื้อยอมตามบุคคลภายนอก ตัวอย่างการซื้อขายนะครับ นาย A ขายรถยนต์ให้นาย B โดยตกลงราคากันเรียบร้อย จ่ายเป็นงวดๆ เช่น เดือนละ 5,000 บาท เรียกว่าเงินผ่อน ในการซื้อขายในการซื้อเงินผ่อน กรรมสิทธิ์จะโอนเมื่อจ่ายครบ ผู้ขายกับผู้ซื้อควรทำสัญญาให้ชัดเจน และโอนกรรมสิทธิ์ที่กรมขนส่งครับ